สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะวันนี้ผม
You need to get out of the States.
ฟ้าทลายโจรนะครับ กลับมาอีกแล้ว
The agency
กับ
a secure location, and they will be searching for us.
Hitman Absolution ตอนที่ 2 นะครับ
This is the safest place I know.
ก็คือ ตอนที่แล้วนะฮะเราได้มีภารกิจก็
Can I come
You need to hide
คือ เราจะต้องไปสังหาร
till I know what's going on.
นะฮะผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคู่หูของเราก็คือคู่หูเก่านั่นเองนะฮะไดอาน่าเบิร์นวูดนะฮะก็คือเธอได้ตายทั้ง ที่เรียกว่าตายคาห้องน้ำนะครับ แล้วก็เธอก็ฝากให้เราดูแลเด็กสาวคนหนึ่งนะครับ ก็เธอก็คือเด็กหญิงคนนี้นั่นเอง
Must be Victoria.
วิกตอเรียนะฮะ แต่ว่าไม่รู้นามสกุลอะไรนะฮะ ก็เราก็คอยดูกันต่อไปว่าเธอคือใครกันแน่นะครับทำไมถึงต้องรักษาเธอไว้ เธอมีอะไรดีกันแน่เนาะหรือว่าจะเป็นนางเอกของเราหรือไม่ก็
Thank you for your help.
นี่ให้เงินนะเนี่ย
We will take good care of her, my son.
เฮ้ยแม่งยิงด้วยอ่ะ ไม่เอาทำไมอ่ะ เราเงิน น้อยไปเหรอ
Diana said you need that necklace.
เฮ้ย นี่มันทำใดชัดๆอ่ะ มันเป็นสร้อยคอยังไงเนี่ยฮะ เอา
I'll be watching.
ฉันจะคอยดูแลเธอเอง นี่เป็นไงล่ะ แม่งโคตรเท่เลย หัวแม่งน้ำไหลด้วย อะไรเนี่ย แม่งยืนตากฝนอยู่อะเนี่ย โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ พระเอกเรา แต่แม่งหน้าตาแม่งไร้อารมณ์ไปหน่อยนะฮะ ก็ต้องให้อภัยเขาด้วย เพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ย ก็น่าสงสารมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันนี้นี่เขาทำอะไรเพื่อปลดปล่อยตัวเองนะครับ ก็ นี่นะฮะ ก็คือ สงสัยจะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าโสเภณีนะครับ เราต้องให้เกียรติเธอหน่อย ก็คือเราต้องพูดให้เพราะนะฮะ เป็นภาษาทางการ อ้าว แม่งได้โรงแรมแล้ว โรงแรมแม่งถูกชิบหายเลย แม่งเดินออกมาจากโบสถ์นี่เพราะว่าอาหารโรงแรมแบบเนี้ย เฮ้ย
We need to meet.
เบอร์ดี้เหรอ เบอร์ดี้นี่เป็นกาแฟหรือเปล่าวะ
Yeah, <laughs> I gotta say, I admire a man with the courage to shit where he eats.
นะฮะ เบอร์ดี้นี่ก็คือมีงานให้เราทำนะฮะ เพื่อแลกกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็คือเราจะต้อง กลายเป็น นักฆ่าอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปฆ่าใครนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่า สงสัยเราจะต้องมาบุกไชน่าทาวน์นะครับ เพื่อฆ่าใครสักคนนะฮะ ฆ่าชีวิตเนี่ยมันเป็น อารมณ์ของนักฆ่าชัดๆเลยที่แบบว่าแม่งสะใจมาก อ้าว คนเดียวเองเหรอ โอ้โห แม่งอยากฆ่าหลายๆคนเนี่ย ฮะ นี่นะครับ part 1 นะฮะ The King of Chinatown มาเริ่มกันเลยแล้วกันครับ เรามาเริ่มกันแล้วนะฮะ เราก็มาอยู่กันที่ไชน่าทาวน์ ที่นี่แม่ง ไม่มีคนเลยได้ยังไงวะ
Crowd except to meet up with his dealer in a pad overlooking the square.
นะมันบอกว่า
Swanky European ride parked
เจ้าพ่อนะฮะก็คือว่ามักจะอยู่ตรงกลางหมู่คนนะฮะเราจะต้องหาทางที่จะ มอเตอร์ไซค์ใช้ได้เปล่าวะเฮ้ยลองดูดิเอ้ยแม่งขี่ไม่ได้แล้วแม่งเอามาวางทำไมวะเนี่ย ไม่ เอ้ยแม่งควักปืนออกมาแม่งนกมันบินหนีเลย เฮ้ยแม่งเจอกล่องอีกแล้วอะเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เข้าเอ้ยแม่งตรงนี้เจออีกแล้วอะไรวะแม่งกูโคตรเกลียดถังเลย เฮ้ยแม่งมีขวดด้วยอะ ขวดเอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอ้ย แม่งกูปุ๊ระเบิดขวดนะเว้ยกูเป็นนักปาขวดเก่านะฮะปาระเบิดเก่าเล็งสักที่หนึ่งปาแม่งเลยโอ้โห แตกแต่เสียดายเอาใหม่แล้วกัน เราจะต้อง เกรียนกว่านี้นะฮะ เราจะต้องพัฒนาความเกรียนฝีมือยอดพระเกรียนของเราจะต้องเป็นที่เลื่องลือกันไปในหมู่ไชน่าทาวน์นะครับ ว่าแต่ว่า แม่งไม่มีอะไรเลยไหนเข้าไปดูดิเฮ้ยโอ้โหแม่งคนตรึมเลยว่ะเฮ้ย ไอ้นี่แม่งทำอะไรเนี่ย อ๋อมึงบอกว่าเทริยากิกูไม่เห็นว่าแม่งจะมีอะไรสักชิ้นเลย โอ้โหแม่งคนแม่งต่อแต่ร้านนี้ทำไมร้านเมื่อกี้เทริยากิแม่งไม่มีคนแดกวะ เฮ้ยแม่งมี first aid ด้วยอะแต่ว่าเลือดเรายังไม่ลดนี่หว่าไม่เอาดีกว่า ค่อยมาทีหลังนะฮะถ้าเกิดว่าเราเลือดลดเนี่ยเราต้องหาตู้ยาทันทีเพราะว่าเราจะต้องเสพยาเพื่อให้เรามีพละกำลังมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูกันว่าเราต้องทำภารกิจอะไรกันบ้างนะฮะ กดอะไรวะกด F1 นะฮะ เพื่อดูภารกิจ
Once the agency's top intelligence man.
นี่คือเบอร์ ดี้นะครับเบอร์ดี้คนที่เราคุยโทรศัพท์ด้วยเมื่อกี้นี้ก็
In order to protect the girl, I need him as my eyes and ears.
คือเป็น เหมือนกับ agent เก่านะฮะก็คือเป็นเหมือนกับนัก
His services won't come cheap.
ฆ่าเก่าเหมือนกันก็คือเขา
This man is urgent.
ต้องการให้เราฆ่า
Quid pro quo.
The King of Chinatown ซึ่งไม่รู้แม่งจะเจ๋งขนาดไหนนะครับเราต้องมาลองดูกัน
Everything depends on To recruit him, I must first take out his business rival.
ว่ามันจะเจ๋งกันขนาด ไหน
Official contract.
รู้สึกว่าจุดอ่อนของเขาก็คือรถนะฮะรถยนต์อ้าวแม่งจอดอยู่ตรงนี้เองอ่ะรถยนต์ สงสัยแม่งคงรักรถมากกว่าลูกนะครับ ไหนดูดิแม่งมีอะไรอ๋อเพราะว่ารถมันแพงนั่นเองนะฮะ แม่งมีตำรวจเฝ้าด้วยอ่ะ ตำรวจแม่งเดินดูบุหรี่พุ้ยเลย สนใจกูบ้างดิวะเฮ้ย อ้าวแม่งถามกูด้วยกูไม่ตอบมีอะไรไหม มันเดินไปไหนวะ มึงเดินไปอย่างนั้นมึงต้องโดนรัดคอแน่นอนฮะ อันนี้อะไรอ่ะแม่งมีอ๋อถ้าแตะนี่แม่งคงจะมีคาอาราร์มนะครับก็คือจะเป็นสัญญาณรถดังนะฮะรัดคอแม่งเลยแล้วกันแม่งมึงจะคุยโทรศัพท์ตอนทำไม เอ้าทำไงเนี่ยแม่งถังก็ไม่มีอะไรวะเปลี่ยนชุดแม่งก่อนแล้วกัน เอาไงดีวะแม่งต้องซ่อนศพหน่อยเอ้ย ถ้างั้นเอาไว้ตรงนี้แหละ แม่งไม่มีใครมาเห็นหรอก เฮ้ยแม่งมีปืนเพียบเลยว่ะแถวนี้ เอ้า เป็นเหมือนกับคลังเก็บอาวุธนะครับ แต่ว่าแม่งหยิบได้สักกี่อันเองวะเนี่ย แม่งปืนอันนี้แม่งกระสุนน้อยว่ะอันนี้แหละกระสุนเยอะเอ้ย กระสุนน้อยไปไม่เอาเอากระสุนเยอะดีกว่าหากระสุนเยอะโอเคอันนี้นะฮะกระสุนเยอะดี เฮ้ยแม่งมีรีโมทด้วยอะรีโมทระเบิดเหรอแล้ว เราวางระเบิดตอนไหนวะ เฮ้ยแล้วเราวางระเบิดยังไงเนี่ย เฮ้ยต้องทำไงวะเนี่ย สงสัยต้อง ลองกดดู ทุบรถเฉยเลยแม่ง เอ้า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยเอ้า target ของเราแม่งเดินมาแล้วครับสงสัยแม่งจะห่วงรถจริงๆนะฮะเนี่ย เดินมาแล้วฮะแม่งเดินมาคนเดียวด้วยโอ้โห มึงนี่ช่างย่ามใจจริงๆมึงไม่รู้ถึงความอำมหิตของเราเลยนะฮะรังสีอำมหิตของกูนี่ไม่ได้แผ่ให้มึงเห็นเลยได้ยังไงกัน
Who fucked with my ride?
เอ้ย เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วค่อยทุบแม่งแล้วกันนะ
You do not fuck with another man's car.
ไอ้มึงพูดมากว่ะแม่งทุบแม่งเลยแล้วกัน นี่ไง เฮ้ย ลากแม่งไปเก็บหน่อย ลากไปเก็บเอ้านี่มีถังน้ำขยะด้วยมาเลยมึงลงถัง เยี่ยมมากนะฮะ เท่ากับว่าเราเหมือนว่าจะได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือฆ่าไอ้นี่แค่คนเดียวเองเหรอเนี่ย ง่ายไปเปล่าวะ งานมึงง่ายไปเกินไปเนี่ยทุบอีกรถอีกทีเด้เผื่อจะมีคนมา มีไหม โอ้แม่งไม่มีใครสนใจเลยนะฮะนอกจาก
Birdie, once the agency's top intelligence man.
เจ้าของรถนะฮะ เอา แม่งภารกิจจบแล้วจริงๆด้วยนะครับก็คือมันบอกว่าให้ออกจากที่นี่ไปซะนะฮะก็คือเดินไปที่ประตูอย่างเดียวก็พอแต่ว่า นักฆ่ามือพระเกียรอย่างเรานะฮะเราต้อง ทำอะไรที่เกรียนๆก่อนนะครับเราจะไม่เดินออกไปเฉยๆเราจะต้องหาหรือว่าฆ่าใครสักคนหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเราจะมาเสียเที่ยว เฮ้ย แม่งไม่สนใจกูเลยอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยแม่งมีหลักฐานด้วยหยิบแม่งเลยแล้วกันเอ้าแม่งรู้ตัวแล้วฮะ แม่งรู้ตัวแล้วว่าเราเป็นคนนอกนะครับเอ้ยจับตบหน้าแม่งเอ้ยเนี่ยเอาแม่งเป็นชิวซะเลยนี่ชิวก็คือเอาไว้ป้องกันตนเองนะครับก็คือเราสามารถจับคนเนี่ยมาเป็น เหมือนกับเครื่องป้องกันกระสุนนะครับแต่ว่ามันถ้ามันตายเนี่ยมันจะหลุดออกไปเองนะฮะ เอ้ยโอ้โหแม่งกูอยู่ตรงกลางวงเลยเนี่ย แม่งเอ้ยโอ้โหแม่งรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับมีโอกาสที่จะตายได้ง่ายๆเลยเนี่ย สงสัยต้อง รีบหลบไปก่อนแล้วครับไม่งั้นโอ้โหเราตายแน่นอนหลบก่อนหลบก่อนเอ้ยแม่งอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ยแม่งทั้งหน้าทั้งหลังเลย เอาไงดีเนี่ย โอ้โห แม่งตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นเหมือนเพิ่งจับปืนครั้งแรกนะครับโอ้ โห อะไรเนี่ยเฮ้ย เมื่อไหร่มึงจะออกมาวะกูยืนรอนั่งรอตั้งนานแล้วนะเนี่ยเฮ้ย ออกมาสักทีสิวะ มาแล้วครับมาครับถือปืนอย่างนี้ต้องเป็นตำรวจแน่นอน เอาโอ้ยแม่งไอ้นี่เนี่ยแม่งไม่ยอมตายเหรอตายแล้วแน่นอนครับคราวนี้ แม่งเราต้องหาพลังเติมแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าไอ้นี่มันยังขวางเราอยู่นะครับเราต้องยิงมันให้ตายก่อนไม่งั้นเราวิ่งไปเนี่ยแม่งหางจุกตูดแน่นอนคือว่าเราแม่ง กระสุนจุกตูดแน่นอนก็คือตายนะครับ เอ้ยยังมีอีกไหมวะสีแดงแดงแถวนี้ไม่มีเราวิ่งมาเติมพลังก่อนแล้วกัน นี่เพิ่มความสดเอ้าแม่งมีขวานด้วยเอ้ยขอขวานแล้วกันนี่กูโหดจริงๆนะเนี่ย มา แต่ว่าถ้าเกิดว่าในระยะไกลเนี่ยเราใช้ขวานไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเราเนี่ยแม่ง จะโดนแม่งยิงได้ง่ายๆเลย เสียเปรียบนะครับเราต้องใช้ปืน นักฆ่าอย่างเราเนี่ยแม่งทำได้ทุกอย่างครับ แม้แต่หลบข้างกล่องที่แบบว่า เอ้ย ในมึงเอ้าแม่งยิงไม่โดนเอาแม่งใครวะนั่นเนี่ยเฮ้ยตีใหญ่ปะวะเฮ้ยโอ้โหแม่งแต่งชุดเท่ว่ะน่าสนใจเดี๋ยวมึงเก่านะเก๋อเก่านะเก๋อ อะไรวะแม่งตายง่ายจริงๆเลยกูนึกว่าแม่งจะเก่ง มาแล้วตรงที่สงสัยจะโล่งแล้วนะครับมาหลบตรงนี้ก่อนฮะ มาเอาปืนแม่งก่อน อันนี้เอ้ยปืนแม่ง เอ้ยแม่งอยู่ตรงนั้นนี่เอ้ยยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่งโอ้โหตายหนึ่งตัวนะฮะ ยิงอีกยิงอีกยิงอีกโอ้โหแม่งยิงไม่โดนวะแม่งปืนดอกนี้ เอ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมึงเก่านักเหรอนี่ไง หัวทิ่มเลยมึง สีแดงแถวนี้เริ่มหายนะครับ เราต้องไปล่าแม่งใหม่ ระดับเรานี่แม่งต้องฆ่าให้หมดนะฮะ ไม่ให้เหลือ จับเป็นโล่แม่งเลย มึงมายิงแม่งหัวมันยิงไม่ตายเหรอนี่ไง กูมีเกาะกำบังเว้ยเกาะโอ๊ยเอ้ยไอ้ห่าแม่งเอ้ยแม่งหลุดพอดีเอ้ากระสุนหมดอีกโอ้โหแม่งหาชิบหายแล้วมึงเอ้ย หลบก่อนหลบก่อน นี่ปืนคู่ใจเอาออกมาใช้ยามสำคัญยิงแม่งยิงหัวแม่งตายอีกแล้วหนึ่งตัว มามึงมามึงมาอุ้ยยิงแม่งยิงแม่งเลยสัตว์เอ้ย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 อย่าพึ่งเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้กูตั้งหลักก่อนเอากระสุนหมดอีกแล้วอะไรวะแม่งเอ้ยกระสุนนี้แม่งน้อยจริงๆเลยไว้วันนี้ เอ้ยมึงเก่านะเหรอเอ้ยกระสุนหมดลืมไป เติมก่อน ยิงหัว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 เอ้ากระสุนหมดอีกแล้วอะไรวะเดี๋ยวแม่งใช้อาวุธขวานแม่งเลยเดี๋ยวมึงคอยดูกูยังมีเลือดอยู่เดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่าการฆ่าแบบซาดิสเนี่ยมันทำกันยังไงนะฮะ มามึงมา มึงมามึงมาเอ้ยแม่งมีปืน สงสัยจะไม่ต้องใช้ขวานเลยนะครับตอนนี้ใช้ปืนแบบนี้ก่อน ยิงแม่งเลยนี่ไงสาดกระสุนสาดกระสุน กระสุนเหลือเพียบครับคราวนี้ไม่ต้องห่วงว่าเราจะหมดนะฮะ เราไม่หมดแม็กเพราะว่าเรายังปังอยู่นะฮะ เอ้ย ตรงนู้นแม่งมีอะไรวะ เอ้าแม่งมีมีดกูชอบมีดมากเลยกูขอแล้วกันขวานไม่เอาแล้วเอามีดแล้วกัน ไอ้มึงอยู่ตัวเดียวเหรอสงสัยมึงจะต้องโดนนะฮะต้องโดนขว้างมีดให้โดนเต็มหน้าไปเลยโอ้โหนี่กูแม่งเจ๋งจริงๆเลยว่ะ ขว้างแม่นมากนะครับ นักฆ่าของเราแม่งนักฆ่ามีดบินนะฮะ มามึงมาคราวนี้กูไม่เล่นละกูขอปืนแล้วกันจะได้จัดการพวกมึงเร็วๆหน่อย ยิงยิงยิงโอ้โหแม่ง ตายไหมตายไหมสงสัยจะตายเลยนะครับมามึงเอา แน่นั่นแน่ พวกมึงนี่อ่อนกันจริงๆเลยแม่งเคลียร์แล้วอะอะไรวะ มันมีอยู่แค่นี้เองอะยังไม่ทันเกียร์เลยขอมีดคืนแล้วกัน คราวนี้นะฮะ รู้สึกว่าจะเดินได้แบบ สบายใจนะครับเอ้าแม่งมีถังเอ้าแล้วนั่นแม่งมีถังแก๊สด้วย มีอะไรสนุกสนุกแล้วนะครับสงสัยต้องยิงถังแก๊สนะครับ มาเดี๋ยวกูขอถอยก่อนเดี๋ยวแม่งจะระเบิดใส่ตัวเองเดี๋ยวแม่งจะตายนะฮะ ยิงแม่งเลยอ่ะเอ้ยต้องหลบไว้กันไว้ก่อนการระเบิดนี่แม่งเป็น ความเสี่ยงสูงสุดเลยนะฮะในกับสำหรับ เอ้าพอแล้วใช่ไหมเอ้าเฮียแม่งมีอีกดอกนึงอะไรวะตกใจอะเนี่ย มีอะไรให้เล่นบ้างวะแถวนี้ เอ้ามีมีดชอบมีดอ่ะขอเก็บมีดแล้วกันนะ เอ้าแม่งมีดเหมือนกันนี่หว่า โหแม่งไม่มีอะไรน่าเล่นเลยอะ อะไรเนี่ยชุดอะไรวะไม่เก็บหรอก เอาชุดนี้แหละ เอ้ยเบื่อเว้ย แม่งเอ้ย ไอ้ห่าแม่งมึงเป็น King of Chinatown ได้ยังไงวะลูกน้องมีแค่นี้เองอะ กูยังไม่หนำใจเลย โอ้โหแล้วแม่งไม่มีอะไรเล่นต่อเลยเนี่ย เซ็งว่ะ เฮ้ย จับแม่งเป็นตัวประกันได้ไหมวะเนี่ยกูถือมีดอยู่นะเอ้ยโอ้โหแม่งถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉากต่อสู้นะฮะมันจะจับไม่ได้ก็งั้นก็ปล่อยแม่งไปแล้วกัน มึงจะกลัวอะไรนักหนาวะกูแม่งดูหน้าตาออกจะใจดีนะฮะ เอ้ยเบื่อเว้ย สงสัยจะไม่มีอะไรทำแล้วนะครับคงต้อง อย่างนี้แล้วกัน ลากแม่งนะฮะไปลงถังเป็นการให้ไว้อะไรนะฮะเป็นการเคารพศพนะครับโดยการฆ่าแล้วทิ้งลงถัง เอ้า แม่งได้คะแนนเพิ่มด้วยอ่ะโอ้โห135คะแนนนะครับแต่ช่างแม่งเถอะงั้นกูไปว่ากูไปดีกว่าว่ะแม่งไม่มีอะไรเล่นแล้วเบื่อ พระเอกของเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ คราวนี้เราก็จะมาพบกับเบอร์ดี้นะครับ เบอร์ดี้ อ่ะ ไอ้นี่ไอ้อ้วนนี่แม่ง มึง นั่งหรือว่ามึงหลับวะ มึง เอ้า พยักหน้าด้วย มึงนึกว่ากูเข้าใจเหรอมึงพยักหน้าอะไรเนี่ย อ๋อบอกให้เข้าไปข้างในนะฮะ โอ้โหแม่งเลี้ยงนกเยอะว่ะ มึงแม่งเป็นนักเลงนกหรือเปล่าวะเนี่ย นักเลงนกอะไรวะเนี่ย
I need information.
นะนี่นะครับก็หมายเลข47ของเราก็ ทำภารกิจเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็มาตามคำขอร้องนะฮะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกันนะครับ
Girl named Victoria. The agency wants her bad. I need to know why.
คือเขาอยากจะทราบว่าทำไมนะฮะ ทุกคนถึงต้องตามตัววิกตอเรียด้วยมีความสำคัญอย่างไร และเราเริ่มได้รับทราบเบาะแสขึ้นมาบ้างแล้วนะครับว่าเธอมีความสำคัญอย่างไรนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะไม่ได้รู้วันนี้นะ ครับ
Price.
เพราะว่าเมื่อกี้แม่งด่าว่าเราบ้าด้วย เพราะหน้าตาเราแม่งเหมือนโรคจิตจริงอะฮะ ก็ต้องทำใจครับเราเกิดมาก็ เลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะหน้าตาแบบไหน แต่ว่าเราเลือกได้นะครับว่าเราจะทำตัวยังไงนะฮะเพื่อที่จะ เป็นผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ว่านั่นก็คือ บทสรุปนะฮะ ซึ่งผมแม่งตอนนี้กำลังอินกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ผ่านๆมันไปเลยนะครับตรงนะฮะอันนี้ มัน
Now listen to the city.
ต้องการเบาะแสนะฮะก็ คือโดยถ้าเกิดว่า
If anyone mentions you know.
โดยการแลกกันนะครับคือเขาก็จะให้ของที่อยู่ในกล่องนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในกล่องนี้นี่
You do that.
จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับอะไรนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเซ็กทอยหรือเปล่ารู้สึกว่าไอ้นี่ชอบเล่นนกแปลว่ามันต้อง ชอบแบบว่า นกไม่ขันแน่นอนนะฮะมันถึงได้เล่นนก นี่นะครับเราผ่านกันแล้วนะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะฮะแป๊บเดียวเอง ภารกิจแม่งง่ายมากเลยหรือว่าแม่งยากวะ เอาจริงๆแม่งคือแทบจะไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับคราวนี้ ไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ